วัดป่าสักตั้งอยู่นอกเมืองเชียงแสนด้านทิศตะวันตก ตามตำนานกล่าวว่าพระเจ้าแสนภูได้ทรงสร้างพระเจดีย์ที่วัดป่าสักเพื่อบรรจุพระโคปกะธาตุหรือกระดูกตะตุ่มข้างขวาที่นำมาจากเมืองปาตลีบุตรประเทศอินเดียเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด และทรงโปรดเกล้าให้ปลูกต้นสักจำนวนสามร้อยต้น จึงเป็นที่มาของชื่อวัดป่าสัก ปัจจุบันเป็นวัดร้างมีโบราณสถานสำคัญคือเจดีย์ประธานทรงปราสาทซึ่งเป็นเจดีย์ที่มีความสวยงามมากที่สุดในเชียงแสน รูปแบบของเจดีย์ได้แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลศิลปะของหริภุญชัย สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา